ระหว่างตั้งแง่กับตั้งสติเราจะเลือกอะไร ตั้งแง่นำมาซึ่งโทสะที่แรงเหมือนกับเราไปปลุกกระแสตั้งแง่ขึ้นมาว่า คอยจับจ้องว่าถ้าเดี๋ยวมาแล้วก็ ถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็ ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็ เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นี่คือการตั้งแง่ แต่ตั้งสติคือการกำหนดรู้ว่าใจเรากำลังคิดอะไรมากขึ้น ใจเรากำลังทุกข์อะไร ปลุกอะไรขึ้นมา ปลุกกระแสความทุกข์ความเครียดอะไรให้มากขึ้น เราก็ปรับใจด้วยสติ ให้ความทุกข์นั้นมันลดลงไป ตั้งแง่เนี่ยนะเป็นตัวที่ก่อวอร์ดเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหารับเรื่องในอนาคตอย่างรุนแรงทีเดียว เพราะว่าจิตที่ปลุกกระแสการตั้งแง่เอาไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การปรุงแต่งที่มากมายทำให้เหตุการณ์มันยิ่งเลวร้ายเพราะตั้งแง่เอาไว้ก่อน ชีวิตก็จะบานปลายแล้วมากด้วยปัญหา แล้วอาจจะต้องเสียใจในภายหลัง เพราะว่าเรื่องราวที่ใหญ่โตเกิดขึ้น แต่ตั้งสติคือการเรียนรู้ที่จะดึงสติเรากลับมาว่า เรื่องราวต่างๆมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เสมอ เราทำอะไรประหยัดเรื่องราวไม่แส่สายหาเรื่องดีพอแล้ว เราทำอย่างนั้นอย่างนี้ควบคุมตัวเองควบคุมพฤติกรรมสิ่งต่างๆรอบๆตัวด้วยความละเอียดรอบคอบแล้ว ที่เหลือก็เป็นเรื่องที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันเป็นเรื่องของกรรมและกาละที่เคลื่อน จำไว้นะระวังให้ดีตัวตั้งแง่นี่แหละเป็นตัวร้ายเลยทีเดียว เราจะต้องล้างใจของเราให้ออกไปจากความทุกข์ระหว่างเวลาที่เรามีเวลาในแต่ละวันหน้าที่ของเราต้องล้างใจนะ อะไรที่มันทุกข์มากมายกองอยู่ในหัวใจของเรา ล้างออกทำใจออกอยู่เสมอเสมอเสมอเวลาเรื่องราวใหม่มามันก็จะไม่เยอะเกินไปในใจของเรา เพราะว่า จิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกที่เราจดบัญชีแค้นอะไรเอาไว้แล้วเราตั้งแง่ ปลุกกระแสความคิดนั้นด้วยการปรุงแต่งจนมากมายอันนี้นั่นแหละที่เป็นตัวทำให้ชีวิตของเรา ย่ำแย่กับความทุกข์ที่ทับถมความรู้สึกจนร่างกายทรุดจิตตก ฉะนั้นศัตรูของเราคือตัวตั้งแง่ เราหันมาตั้งสติไม่ตั้งแง่แล้วชีวิตของเราจะดีมากๆเลย เพราะว่าชีวิตของเราคือชีวิตแห่งการเรียนรู้เพื่อให้ตัวเองนั้นเบาสบายโล่งอิสระจากความเหนื่อยหนักในทุกใจในห้องใจ กวาดใจทำความสะอาดบ้านฉันใดทำความสะอาดใจก็ฉันนั้นเหมือนกันนะหมั่นล้างใจตั้งสติอยู่เสมอตรวจดูจิตของเราทุกอาการเคลื่อนไหวขึ้นลงให้เป็นในเชิงบวกล้างความทุกข์ออกไปให้หมดจากใจเราค่ะ